ครับ เฮามาเบิ่งต้นยาง ต้นยางนา โอ้ ต้นยางนาเนาะ ต้นงามอยู่ครับ ต้นไม้เพิ่น <laughs> เฮามาเบิ่งซื่อๆ มันงามดี ต้นก็บ่ถือว่ากับใหญ่ปานใดครับ กำลังเป็นบ่าวแล้วมันคนก็ได้ ต้นยางนา ไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ อิหยังลงไปกัน นี่ต้นผักกะเดา แดดส่อง นี่ก็ต้นมะขาม นั่นต้นข่อย บ่แม่นต้นเจ้า ต้นข่อย มาเบิ่งต้นยางต้นนี้ โอ้ เบิ่งไกลๆ คือบ่ใหญ่ปานใดล่ะ มาเบิ่งไกลๆ คือทรงใหญ่อยู่ นี่ไง ยางนา โคนต้นครับ โอ้โห แพลนขึ้นไปสิ โอ้ งามอยู่ครับ ต้นนี้เด้อ เบิ่งแล้วครับ โอ้ เบิ่งกัน จากนี่ ประมาณ 2 โอบครับ ต้นยางต้น เปียกมันก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> ต้นงามอยู่ครับ ในละแวกนี้ผมเหลือต้นเดียวแล้วครับ แต่กี้อยู่หั่นก็มีสองสามต้น ตัดไปแล้ว <laughs> ที่นี่ก็มีสองต้น ขายแล้ว ตัดแล้ว มีต้นน้อยมันบ่ ต้นอีหยังวะ อันนี้ต้นสะเดา ผักกะเดา กะเดาขม ต้นใหญ่อยู่เด้ ต้นกะเดาต้นนี้ก็ได้ ครับ ต้นยาง เด่นเลย กำลังเด่นในย่านนี้ <laughs> ต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่ แพนให้เบิ่งครับ โอ้ ก็ถือว่าต้นใหญ่ โอ้ ง่ามันแห้ง ตอนนี้บ่ตกทับหัวเลย ต้นยางนา ลงมาข้างล่าง นี่ง่ามัน นี่ครับ โอ้ เวิว เวิว เพิง ต้นกระเดาบัง มาถ่ายทางนี้มันก็ย้อนแสง โอ้ หน้านี่งามครับ ลายนี่ขาวจนถึง ถึงปลายเลย ยางนา ยางนา ต้นก็ค่อนข้างที่จะงามอยู่ครับ เดี๋ยวเทียบกับหน้าผมเบิ่งเลย ใส่ละกล้อง นี่ครับ <laughs> ลำบาก ยางนา ยางนา ออกมาเบิ่งไกลๆ เบิ่งครับ โอ้ แล่นเร็วโพด ต้นยางนา งามดีครับ ต้นยางนา ต้นใหญ่ นี่คือฮอดยามนั่นก็สิแล้ว หมากคนว่ากล้าไว้เพาะเห็ด กินเห็ดอยู่ครับ แต่ว่ายางนามันปลูกเห็ดได้บ่ ไม้ยางอะ ได้ยินแต่เขาเจ้าเว้า นี่ครับ ต้นยางนา ส่ำนี้นะครับเนาะ